สวัสดีครับ SenseiPae วิทูลสูงกิจบูลนะครับ วิทยากรของ BeyondTraining นะครับ เจ้าของแฟนเพจ LeanovativeThinking นะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ น่าจะต้องเจอกับสิ่งหนึ่งนะครับ ที่หนีไม่พ้นสิ่งนั้นก็คือคำว่าปัญหานะครับ แต่ว่าปัญหาในมุมของผมเนี่ยมันคือเรื่องดี เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีรายได้จากการที่แก้ปัญหาแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับทุกคนนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าเราทุกคนเช่นเดียวกันเนี่ยจะต้องประสบปัญหาพวกนี้เวลาที่เราแก้ปัญหาเนาะหนึ่งคือบอกคนอื่นไม่ได้ว่าตกลงแล้วปัญหาของเราคืออะไรเนาะเล่าให้คนอื่นฟังแล้วคนอื่นเขาไม่เข้าใจเนาะสองคือเวลาเรามีจำกัดเนาะเราเลือกไม่ได้ว่ามันมีปัญหายุบยับไปหมดเลย เราเลือกไม่ถูกว่าเราจะแก้ปัญหาไหนก่อนหรือว่าปัญหาไหนหลังดีนะครับสามก็อาจจะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าที่ยังสับสนอยู่ว่าเราจะตั้งเป้ายังไงดี เพื่อให้การแก้ปัญหาของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสี่คือปัญหาของเราเนี่ยลงมือแก้ไปแล้ว ก็ไม่หายขาดเกิดซ้ำๆซากๆนะครับเกิดซ้ำไปซ้ำมาห้านะครับก็คือเรามีไอเดียในการที่แก้ปัญหาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าไอเดียของเราเนี่ยกลับไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากหัวหน้าของเรานะครับ ปัญหาเราเนี่ยนะฮะจะหมดไปนะครับ ถ้าเราได้มาร่วมเรียนรู้กันในหลักสูตรพิเศษที่ผมทำตั้งใจทำขึ้นมาเลยนะครับ ชื่อว่า Systematic ProblemSolving หรือว่าวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ หลักสูตรนี้ก็จะช่วยให้เราระบุปัญหาได้ชัดนะครับ จัดลำดับการแก้ปัญหาได้ถูกต้อง ตั้งเป้ามีประสิทธิภาพ หาสาเหตุที่แท้จริงได้ แล้วก็มีวิธีการแก้ไขที่ทุกคนจะยอมรับได้นะครับ พิเศษสุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลักสูตรนี้นะก็มีเป็นออนไลน์แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีของออนไลน์หลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วล่ะเนาะเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ มีเวลาน้อยๆ ก็เรียนได้นะครับ ใช้ช่วงเวลาระหว่างเดินทางนะครับ เราตั้งใจทำหลักสูตรนี้ให้ออกมาเป็น bite size ในความหมายก็คือว่าคุณมีเวลาแค่ สามถึงห้า นาที คุณก็สามารถเรียนรู้ได้หนึ่ง chapter แล้วนะครับทำแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศไม่สะดวกมาเรียนรู้กับผมโดยตรงนะครับ ก็สามารถใช้ข้อดีของการทำออนไลน์นี่แหละนะครับ เรียนรู้ร่วมกันได้นะครับ ศึกษาแล้วก็สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ น่าจะเป็น BeyondTraining นะครับ in th นอกจากนี้ยังติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับแฟนเพจ BeyondTraining นะครับแล้วก็เพจของผมก็คือ LeanovativeThinking นะครับ หวังว่าทุกคนจะแก้ปัญหาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยก็คือปัญญาเรียนเชิญมาพบกันในหลักสูตรนะครับ สวัสดีครับ